ได้ลูกขนาดนี้มากินประมาณ10 กว่าลูกแล้ว ถือว่าใช้ได้อยู่ ขนาดนี้ ให้ผลผลิต นี่ตัดมาทีละลูกทีละลูก ก็ได้ลิ้มลองรสชาติทุเรียนปากช่องแล้ว ดินขาวก็สุดยอดเลยครับอร่อยมากเลยเยี่ยม เนี่ย เดี๋ยวไปดูต้นกัน ยอดตั้งดีบางต้นถ้ามันได้อย่างนี้ทุกต้นมันก็ดีใจครับ ยอดตั้งชี้ ข้างล่างนี่ไม่รู้เป็นอะไรมันงามจัง ยอดตั้งชี้ดินมันอาจจะผิดกันข้างบนมันเป็นดินขาวแต่ข้างล่างนี่มันจะเป็นดินแดงผสมลูกรัง นะ ในขาดก็ใช้ PVC ต่อเลยครับ ยอดเดินดีข้างล่างนี้ไม่ค่อยตายครับ งามดีอยู่แต่ข้างบนนี้หรือเกี่ยวกับน้ำมันไม่แรงเท่าข้างล่างหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะมันลงโม จากบนเขาวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการให้น้ำทุเรียน3 ปีกัน ผมจะให้แบบไหนไปดูกันเลยครับ สปริงเกอร์เล็ก ฝอยๆอยู่ ให้มันกระจายทั่วทรงพุ่มครับ กำลังได้ที่ ทุกต้นเลยครับ ต้นนี้ก็ พุ่มดี แต่รกหน่อยช่วงนี้หน้าแล้งปล่อยมันก่อน แล้วเราค่อยตัดทีหลังให้มีความชื้นครับ ยอดตั้งดีใช้ได้ กำลังไปได้สวยครับ เหลือใส่ปุ๋ยคอก พุ่งหยดดีทุกต้นยอดตั้งชี้ดี เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ นี่ก็ พุ่งดีผมจะปล่อยแค่วันละครั้งบางทีก็2 วันทีนึง แล้วแต่ครับ แล้วแต่อากาศร้อนจัดไม่ร้อนจัด ถ้าร้อนจัดแล้วก็ ปล่อยแบบชุ่มๆเลยแต่ผมปล่อยทีผมปล่อยเป็น2-3 ชั่วโมง เพราะมันเยอะ ระบบฟูมันชุ่มยาก ดูต้นนี้กัน ผมจะใช้หัวหลายแบบครับหัวฟูหัวกระจายก็มี ถือว่าใช้ได้อยู่ ยอดตั้งดี ขนาดไม่ได้พ่นยาบำรุงเลยนะครับนี่ อัดแต่น้ำอย่างเดียวงบประมาณขาดครับงบประมาณขาดก็เลย ทำไปก่อนขอให้ต้นมันอยู่ได้ก่อน ผมใช้ทั้งหัวเขียวทั้งหัวส้มทั้งหัวน้ำเงินหลายหัวเดี๋ยวพอมันโตกว่านี้ค่อยเปลี่ยนเป็นหัวใหญ่กว่านี้ครับ ส่วนสาย PE อย่างเงี้ยถ้ามันขาดเราก็ใช้ PVC ต่อเลยครับตัดต่อใช้ PE 6 หุน 6 หุนแล้วก็เอาท่อ PVC 6 หุนมาต่อเหมือนกันประหยัดงบครับเดินดูว่าต้นไหนน้ำมันออกไม่ออก ถ้าไม่ออกแล้วก็ ดูหัว มัน ถ้ามันออกอย่างนี้เราก็เดินหนีไปแบบนึงของผมมันก็จะ ผมจะใช้หลายแบบทดสอบดูอันไหนดีกว่ากัน อย่างเงี้ยมันตันไม่ออก เราก็ต้องถอดออก อย่างเงี้ยมันตัน ดูว่ามีอะไรตันข้างใน มันตันอย่างนี้เราก็ต้องแกะตัวสีส้มนี่ออก แล้วก็ เอาน้ำดันหรือเอาหญ้าแยงให้มันออกครับถอดหัวนี้ออกแล้วก็เอาปลายหญ้านี่ครับ แทงไปในรูมัน มันอาจจะมีเศษมดเศษขยะตันอยู่ตอนแรกต้นนี้ผมคิดว่าตายซะแล้วเนี่ย มันหลุนเลยที่ไหนได้ ใบใหม่ออกมาค่อยชื่นใจหน่อยครับโอ้โหอะโวคาโดก็ ใบตั้งดีฮะใช้ได้ปลูกสลับหลุมไหนมันตายผมใส่อะโวคาโดเลย ไม่เสียเวลา เราก็ไขออกต้องมีอะไรตัน แล้วก็เอามาแยงนั่นก็เสร็จครับแต่ละต้นเราก็ดูยังไงตรวจเช็คว่ามันไหลไม่ไหลออกไม่ออก หญ้าเนี่ยบางทีหน้าแล้งช่วยประโยชน์เราได้เยอะครับบางหลุมมัน หัวมันหลุดอย่างเงี้ยกูจะหาเจอบางทีการตรวจเช็คของผมทุกทีผมจะเตรียมอุปกรณ์มาใส่ย่ามมา ไว้เวลามันหลุดก็ถ้าหายไม่เจอแล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่เลยบางต้นมันโดดติดมาให้ผมอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันไม่ติดแล้ว คิดว่ายังไงมันก็ร่วงแต่มันก็ให้ได้กินอยู่หลายต้นละ แต่ลูกมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะผมไม่ค่อยได้บำรุง ก็ถือว่า ปลูกครั้งหนึ่ง ติดลูกให้เห็นก็ไม่ตายก็ถือว่า สุดยอดครับถ้าเพื่อนถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมจะพา หาวิธีแก้ไขและดูแลทุเรียนแบบบ้านๆ